มันคือศิลปะ สวัสดีครับ เจอพวกเรา Movie Empire ผมบอสนะครับ
ต้นนะครับ
แล้ววันนี้เราอยู่กับข่าวนั่นเอง ซึ่งล่าสุดมีประเด็นดราม่าสดๆร้อนๆความจริงดราม่าเนี้ยมีมาสักแป๊บหนึ่งแล้ว แต่เขาเพิ่งออกมาแถลงเกี่ยวกับดาบพิฆาตอสูรอีกเช่นเคยเป็นดราม่าใหญ่โตระดับโลกนะ อันนี้เกี่ยวกับโปสเตอร์ของดาบพิฆาตอสูรฉบับไทยๆนั่นเอง แล้ววันนี้ก็มีอัปเดต Box Office อีกนะนิดนึง Fantastic Four น่าจะเกมซะแล้ว ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะในคุณต้นโซโล่เลย
อ่านได้ก็ก่อนหน้านี้มันมีดราม่าที่แบบว่า เพจเขาเรียกว่าใน Twitter ใน X เนี่ยเขาเอาเหมือนโปสเตอร์วาดมือแบบสไตล์ไทยๆอย่างเงี้ยเอาไปล้อเลียนอะไรประมาณนี้
คือ ช่อง Demon Slayer Daily นั่นแหละ เป็นระดับ
ใช่
global นะ ใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารกันเป็นหลัก ก็ต้องบอกว่าเป็น community ที่ค่อนข้างใหญ่มาก ๆ แล้วสำหรับ Demon Slayer
อืม ก็นั่นแหละเขาเอาภาพหนึ่งภาพโปสเตอร์ Demon Slayer ของ โรงหนังโคลิเซียมซีนีเพล็กของยะลาเนี่ยเอามาโพสต์ล้อเลียนแล้วก็ใช้แคปชั่นประมาณว่า New Demon Slayer Movie Poster in Thailand แล้วก็ใส่อีโมจิร้องไห้ก็เหมือนแบบโปสเตอร์หนัง Demon Slayer แบบใหม่ในไทย
แล้วก็คนก็เข้าไปล้อเลียนชมฉุยกันบาน
ยับ อืม
แบบหนักอะเข้าไปล้อกันยับว่ามันไม่สวยมันนู่นนี่นั่นด่าเต็มไปหมด เกิดการเป็นไฟลามทุ่มไปถึงขั้นชนิดที่ว่าทางสตูดิโอ บอกให้ปลดอันนี้ลง
อ่ะ
ทาง Official Studio นะบอกให้ปลดอันนี้ลง
ใช่ใช่แต่จริงๆมันไม่ใช่แค่ต่างชาติคนไทยก็มีไปล้อเลียนมีแบ่งเป็นสองฝ่ายเลยฝ่ายหนึ่งก็เห็นได้ว่าโปสเตอร์มันดูไม่สวยเลยมันดูอะไรก็ไม่รู้แต่อีกฝ่ายก็มองว่ามันเป็นสไตล์โปสเตอร์หนังไทยแบบคลาสสิกที่ หาดูไม่ได้ง่ายๆแล้วนะมันควรค่ากับการแบบอนุรักษ์ไว้อ่ะ
สำหรับพี่นะตรงเนี้ยสวยไม่สวย
อืม
ละไว้แต่งานศิลปะแน่นอนมันเป็นสไตล์รูปแบบหนึ่ง
อืม
คือพี่ตามงานพวกนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วคือเห็นมาตลอด กูชอบอะไรแบบนี้มันฮาดิแล้วก็คือรู้สึกว่ามันเป็นศิลปะและสไตล์งาน คือบางทีอ่ะเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้มันสวยด้วยซ้ำเขาตั้งใจให้มันใช้ดึงดูดสายตาคนดึงดูดสไตล์มันเป็นสไตล์นั่นเอง
อืม
ก็เหมือนแบบรูปวาดจิบิอ่ะ บางทีก็ไม่ได้น่ารักบางทีไม่ได้สวยแต่คนก็ยังวาดตามทำตามเพราะอะไรเพราะมันเป็นสไตล์รูปแบบนึงนั่นเอง
อ่ะ ใช่ใช่
อ่ะแล้วไงต่อ
แล้วก็แบบพอมันมีดราม่าเยอะอะไรเงี้ยมันเป็น mass ใน TikTok มากคนไปล้อเลียนกันมากก็จะเหมือนมีเหมือนตัวหลานสาวของศิลปินเนี่ยเขาก็ออกมาบอกอะไรประมาณนี้เขาก็เหมือนพิมพ์มาประมาณว่าไม่คิดเลยค่ะว่าจะมีดราม่าอากงเราเป็นคนวาดรูปนี้เองเขาแก่มากแล้วและวาดรูปมาตั้งแต่ตอนเรียนการวาดภาพแต่ละครั้งมันเหนื่อยมากนะคะโรงหนังไม่ได้มีงบมากมายขนาดนั้นมันแย่ขนาดนั้นจริงๆเหรอคะมันคืองานฝีมือแต่คนกลับดูถูก
ก็ถูกของเขาคือมันเป็นงานฝีมือจริงแล้วมันเป็นสไตล์อ่ะคือเรื่องมันเป็นสไตล์การวาด
อืม ใช่ใช่
คนเราก็เอามาล้อเลียนกันมันจะผายวายป่วงอะไรเงี้ยซึ่งมันก็แปลกอยู่เหมือนกันนะมันก็แปลก
อืม ใช่ใช่ใช่แล้วก็ตัวหลานสาวเนี่ยเขาเผยว่าการถอดโปสเตอร์ออกเนี่ยเกิดจากคำขอของสตูดิโอเจ้าของลิขสิทธิ์ภาพยนตร์
ก็อันนี้ก็ไม่แปลกใจก็เพราะว่าถ้าคนมันมาแซวมาล้อกันเยอะๆเนี่ย
อืม
ทางสตูดิโอเขาก็คงเล็งเห็นว่าเอ้ย มันเป็นอย่างนี้คงไม่ดีว่ะ
อ่า
จะเสียหายได้เขาก็ต้องขอให้เอาลงมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะเป็นเรื่องธุรกิจ
ใช่ใช่แล้วก็ล่าสุดตอนเนี้ยเพจ Demon Slayer Daily นี่ก็ต้องออกมาแก้ข่าวเรียบร้อยแล้ว ลบโพสต์เก่าทิ้งไปที่เคยล้อเลียนแล้วก็โพสต์ใหม่แล้วก็ใส่แคปชั่นอย่างดีอวยฉ่ำเต็มที่
อวยฉ่ำคำหวาน
อืม
อวยแบบคมๆกันเลยกูเห็นแล้ววู้ นี่พี่แกเลียคันเบอร์นี้เลยอย่างนั้นเหรอ
อ่า
ว่าไงบ้าง
อ่ะก็แกก็โพสต์รูปเดิมเป๊ะแล้วก็โพสต์แคปชั่นใหม่ว่าเป็นศิลปินวัย 90 ปีคุณหมุกหยงเป็นผู้วาดโปสเตอร์สวยงามนี้ด้วยมือพับสำหรับการฉายภาพยนตร์ Demon Slayer ในประเทศไทย
ใช้คำว่า this beautiful
อ่าใช่แล้วก็ต่อ
poster เลยนะใช้คำว่า this beautiful poster
ใช่ใช่
โอ้โห อวยกันเต็มๆ
เรามีการให้ข้อมูลมาพร้อมเลยแล้วก็ไอตัวแคปชั่นต่อมาก็เทต่อมาก็บอกว่าโปสเตอร์วาดมือถือเป็นเอกลักษณ์ของโคลิเซียมซีนีเพล็กจังหวัดยะลาพื้นที่ชายแดนภาคใต้ของไทยโดยศิลปินท่านนี้ได้วาดโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์ภาพยนตร์เรื่องใหม่ๆมานานกว่า 60 ปี แล้วก็ในพื้นที่ชนบทของประเทศไทยการทำโปสเตอร์วาดมือยังคงถูกสืบสานไว้เพื่อรักษาศิลปะดั้งเดิมที่มีอายุหลายทศวรรษแสดงถึงมรดกทางวัฒนธรรมมากกว่าจะถูกมองว่าเป็นเทคโนโลยีที่ล้าสมัย
ก็บอกแล้วมันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมมาก
อืม
ส่วนสวยไม่สวยอันนี้แล้วแต่คนชอบแล้วแต่รสนิยมคืออย่างพี่มองดูหลายอันไอ้บางอันมันก็ไม่สวยบางทีมันก็ทำหน้าแปลกๆแต่รู้สึกว่ามันเป็นเอกลักษณ์และเป็นสไตล์อยู่แล้ว
อ่ะ อืม อ่ะใช่ใช่
มันคนละเรื่องกันนะมันคนละเรื่องกัน
อืมแล้วจากนั้นแกก็ต่อมาด้วยว่าบอกว่าประมาณว่าน่าเสียดายที่ทางโรงภาพยนตร์ได้ถอดโปสเตอร์ออกเนื่องจากปัญหาลิขสิทธิ์จากบริษัทผู้ถือลิขสิทธิ์ Demon Slayer ตามที่หลานสาวของศิลปินเป็นผู้รายงาน
กูบอกอ่ะก็มึงนี่แหละเพราะมึงนั่นแหละไอ้เนี่ยเพราะมึงเลยเขาถึงต้องถอดออกเพราะมึงนั่นแหละ
อืม <laughs> ใช่ใช่ แล้วสุดท้ายก็ต้องขอแก้ตัวหน่อยไอ้ที่ผิดพลาดไปเรายังไม่ลืมอ่ะก็พูดไปแล้วแกก็เหมือนอันสุดท้ายแกก็บอกมาว่าแอดมินของเราคนหนึ่งเป็นผู้แชร์โปสเตอร์นี้ในตอนแรกและดูเหมือนจะล้อเลียนมันเราขอโทษแทนแอดมินคนนั้นและยืนยันว่าเขาจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการโพสต์ในบัญชีของเราอีกต่อไปเราลบโพสต์นั้นทันทีที่เห็นว่ามันเป็นการล้อเลียนศิลปินและจริงๆแล้วมันได้ถูกลบไปหลายวันแล้ว พวกเรามีทีมแอดมินอยู่6คนแต่บางครั้งก็ยุ่งเกินไปจนพลาดตรวจสอบสิ่งเหล่านี้เรารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากต่อชุมชนชาวไทยเราหวังว่าบางท่านจะให้อภัยกับเราที่เผลอปล่อยให้โพสต์นั้นถูกเผยแพร่ออกไป
เดี๋ยวไอ้เพจส้นตีนเนี่ยมึงต้องใช้แอดมิน6คนเลยอ่ะ
อืม
คือ6คนเลยอ่ะ
<laughs>
เท่ กูไม่ความจริงแล้วมันเป็นวิชาแยกเงาพันล่าง
อ่ะ
กูไล่แอดมินตัวเองร่างเงาที่2ออก
ไอเงานี่ไป
เงานี้มึงไปความจริงเรามี6คนครับความจริงนั่งอยู่2คนคน2คนเหี้ยแต่มันโดนออกมาแล้วนะโดนออกแล้วโดนออกมาแล้วนะ
อ่ะ ไปแล้ว จะไม่มีแนวนี้แล้ว
ไม่มีดาวนี้อีกแล้วไม่มีแล้วจะไม่พลาดอีกเป็นครั้งที่2
อืม
ครั้งที่3นี่อย่าให้มี
ใช่
กูชอบแม่งจริงว่ะ
แล้วทีเนี้ยผมมาหาข้อมูลเพิ่มเติมมาจากที่โพสต์ของไอ้ Demon Slayer Daily เนี่ยเขาบอกว่าคนว่าเป็นคุณหมุกหยงใช่ไหมแต่ว่าที่ไปหาดูในเฟซในอะไรเงี้ยคนก็ไปตามหาแบบคนวาดโปสเตอร์อะไรจริงๆเขาบอกว่าคุณหมุกหยงก็เป็นคนวาดโปสเตอร์ของ โคลิเซียมยะลามานานแต่เหมือนคนที่วาดโปสเตอร์ Demon Slayer เป็นคนที่ชื่อว่าน้าเขียวเจียนเสียงแก้วก็คือเขาเป็นแบบ ช่างวาดภาพรุ่นท้ายๆในพื้นที่ยะลาเหมือนกัน
ก็คือเหลือน้อยแล้วนะคือเรียกว่าเป็นศิลปะที่ใกล้จะสาบสูญเต็มที่แล้วเสียดายเหมือนกันโอ้เสียดายเหมือนกัน
ใช่ อันนั้นแหละก็คือน้าเขียวเนี่ยก็เป็นช่างคัตเอาต์มืออาชีพแล้วอาจจะเป็นเหมือนช่างคัตเอาต์คนท้ายๆในประเทศไทยแล้ว
อืม
ที่ยังคงทำงานแบบนี้อยู่อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็อีกคนหนึ่งที่แบบพูดถึงก็คือคุณมุกหยงคนนี้เขาจะเป็นแบบอาวุโสกว่าอย่างเงี้ยก็คือคนนี้เขาเป็นช่างคัตเอาต์รุ่นบุกเบิกในภาคใต้เลยแล้วก็เป็นคนที่เหมือนทำงานนี้มามากกว่า60ปีแล้ว
โอ้ยนานเขาเรียกว่าวาดมาทั้งชีวิตเนี่ย
ใช่
วาดมาทั้งชีวิต
ก็คือเขาเริ่มอาชีพตั้งแต่ปี 2506 อ่ะเรายัง
กูยังไม่เกิดเลยพ่อแม่กูเจอกันยังวะเนี่ย
เกิด นั่นแหละคือเขาแบบไปทำงานมาหลายจังหวัดมากตั้งแต่แบบโคราชนครพนมแล้วสุดท้ายเขาก็กลับมาอยู่ที่ยะลาอะไรอย่างนี้
อืม
เขาเคยทำงานให้โรงหนังดังๆหลายแห่งตั้งแต่แบบโรงเฉลิมยนต์เกียรติศักดิ์สยามแล้วก็ปัจจุบันคือโคลิเซียมยะลาซึ่งเป็นโรงแบบสุดท้ายที่ยังใช้โปสเตอร์วาดมือโฆษณาอยู่อะไรประมาณนี้อ่ะแล้วก็ในเรื่องการทำงานเนี่ยเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้สีน้ำมันแล้วก็กาวหนังวัวต้ม ในการผสมเพื่อวาดออกมาอย่างเงี้ยแล้วต่อมาก็เปลี่ยนเป็นแบบกาวลาเท็กซ์แล้วก็สีทาบ้านแทน
เปลี่ยนตามยุคสมัย
ใช่ใช่แล้วจากเดิมเนี่ยที่เขาวาดเหมือนภาพคัตเอาต์ขนาดใหญ่เลยก็คือใช้ไม้อัดแบบ30-40 แผ่นอะไรอย่างนี้ปัจจุบันก็ไม่ได้ใหญ่มากแล้วเหลือเพียง6-9 แผ่น
ก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะ
ซึ่งคัตเอาต์แต่ละภาพก็คือเหมือนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเขาบอกว่าแสดงออกถึงอารมณ์ความรู้สึกและลายเส้นของช่างเขียนแตกต่างจากโปสเตอร์ที่มันพิมพ์สำเร็จแล้ว
ใช่อันนี้แน่นอนสิ่งหนึ่งที่รู้สึกดีเกี่ยวกับศิลปะอันนี้
อืม
คือมันมีเรื่องของอารมณ์ด้วยคือวาดหลายทีแล้วไอ้เหี้ย feel แม่งได้ว่ะ feel แม่งได้รู้สึกอย่างนี้ตลอด
ใช่ใช่แล้วก็ผลงานของช่างของพวกนี้เขาบอกว่ามันคือเสน่ห์ของศิลปะท้องถิ่นที่ยังคงเอกลักษณ์มาจากสมาคมจิตรกรภาคใต้ในอดีตและเขามองว่าถ้าหากไอ้โรงหนังโคลิเซียมยะลาปิดตัวลงอ่ะศิลปะการเขียนคัตเอาต์หนังก็อาจสูญสิ้นไปจากประเทศไทยด้วยเช่นกัน
อืมก็หายไปอะเนาะ
แม้ปัจจุบันแบบไอ้บทบาทของช่างเขียนภาพจะลดลงแต่เขาก็เหมือนพยายามรักษามันไปเรื่อยๆพยายามวาดไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้แล้วก็เอาประวัติจุดกำเนิดไหม
อ่ะสักนิดนึงก็ได้เผื่อเพื่อนๆอยากรู้
ได้ จุดกำเนิดโปสเตอร์วาดมือในไทยเนี่ยจุดกำเนิดเขาบอกว่ามันเริ่มต้นราวๆประมาณก็คือปีพ.ศ. 2490 ถึง 2500 เลย
โอ้ไอเครียดลึกเกิน
60
ไกลเกิน
60 กว่าปีที่แล้วอ่ะก็คือยุคนั้นก็คือใช้แบบสีน้ำมันอะไรอย่างนี้สมัยก่อนก็จะมีศิลปินดังๆอย่างคุณเปียกโปสเตอร์อะไรประมาณนี้แล้วก็ยุครุ่งเรืองมันจริงๆก็คือปีประมาณ 2500 ถึง 2520
ก็ยังไม่เกิดอยู่ดี
ใช่
มางั้นไปนั่งดูภาพสวยๆงามๆกันสักนิดนึงแล้วกันอ่ะดูอย่างแรกๆอันนี้ของช่วงเป็นยะลาถูกไหม
อืม
เห็นตั้งแต่ Jurassic World ใช่ไหม
ใช่กับ Top Gun Maverick
Top Gun Maverick ไอ้เหี้ยอะไรนี่ภาพนี้ไกลไปภาพชัดๆบ้าง เป็นหลวงพี่เท่ง
อ่ะ
หลวงพี่เท่ง comeback ภาพมีสไตล์นะถือว่าสวย หรือว่าเรื่องล่าสุดเลยที่เพิ่งเข้าไปสดๆร้อนๆโอเคด้วยอย่างเรื่องท่าแร่
อ่ะ
ท่าแร่นี่สวยมากนะ
สวยมาก
ท่าแร่นี่สวยมากนะแต่กูเกลียดสีตัวอักษรมากเลย
อืม
สีตัวอักษรใช้สีเขียวยันหนังผีดูตาที่หาย
แต่เห็นไหมใครก็ต้องอ่านละหยุดอ่านละ
เหี้ยดูตาที่หายแม่งหาเรื่องจัดๆอ่ะหรือว่าเป็นของที่อื่นบ้างคือความจริงแล้วพวกภาพวาดพวกเนี้ยมันมีมานานมากแล้วนะแล้วก็มีแพร่หลายมากกว่านี้
อืม ใช่ คือบางที่มันเหมือนเขาใช้เป็นการตลาดเขาไม่ได้ไปใช้แบบหลักเหมือนของที่ยะลาที่จะติดแบบหน้าโรงหนังเลยอะไรอย่างนี้แต่ก็คือแบบใช้เป็นการตลาดเอารถไปวิ่งบ้างอะไรเงี้ยใช่ใช่
โดย รถแห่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 อย่าลืมใช้ชูถ้วยด้วยนะ
อ่ะ
มีการใช้กันอย่างแพร่หลายมากมายอะนะ
อืม
อย่างนี้พี่มากพระโขนงโอ้โหเด่นนะเว้ย
เด่น
แต่คือใหม่ดาวิกากูนี่น่าแปลกมากนะอันเนี้ย
ไม่เหมือนใหม่
<laughs> เอ้ยแต่โอ้โหดูการลงงานของภาพดิ
ใช่
ดูมีความลึกที่ว่าพี่ว่าสวยนะ
ผมว่ามันให้ feel เหมือนในการ์ตูนผีเล่ม5 บาทอะ
มีความเท่ของมันหรือว่าแบบอ่ะสมัยอีก Fantastic Four สี่กายสิทธิ์มึงดู ไอ้เชี่ย The Thing โคตรสวยมึงดูรายละเอียด
อืม
The Thing ดิ
ใช่
ไอ้เหี้ย Fantastic Four สวยมากนะ
แล้วติงยังกับภาพจากโปสเตอร์อะ
สวยจริงอันนี้สวยจริง หรือว่าไอ้ย้อนไปหน่อยฝากไว้ในกายเธอทำไมก้าวกูหน้าตาแบบนี้วะ
อืม
<laughs> ถือว่ามีสไตล์ถือว่ามีสไตล์หรือว่าอันนี้เลยอันนี้พี่ชอบสุดสมัยก่อนไม่เห็นมาในเน็ต Iron Man
อืม
Iron Man มึงดูหน้า Pepper Potts แล้วมึงดูหน้าหุ่นไอรอนไอ้เหี้ยชุดแม่งถือว่ามีสไตล์
แต่ว่ารู้สึกว่ามันดูดตานะแบบคนต้องหยุดมอง
มัน คือส่วนใหญ่พวกนี้พอดูแล้วมันเขาเรียกโดดเด่นเหมาะแก่การมาใช้โปรโมทภาพยนตร์จริงๆนะเสียดายที่ว่ายุคสมัยนี้ไม่ค่อยมีให้เห็นแล้วเสียดายจริงๆโอ้ถ้าเป็นยุคสมัยนี้กูได้เห็นแบบซูเปอร์แมนหรือ
อืม
Fantastic Four First Step นะน่าดูอยู่เหมือนกันนะว่ามันจะวาดออกมาแบบแนวไหน
อ่ะ ใช่
ถือว่าแปลกดีอ่ะก็ประมาณนี้นะเกี่ยวกับข่าวดราม่าของดาบพิฆาตอสูรโปสเตอร์นั่นเอง เรามาต่อไปอัปเดต Box Office กันสักหน่อยก็แล้วกันสำหรับใครที่จับตามอง Box Office ของอาทิตย์นี้อยู่นะครับผู้ชนะได้แก่ Weapons
อืม
Weapon เดินเข้ามาอย่างเข้มแข็งและกวาดเงินไปแล้วถึง148ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทั่วโลกนะซึ่งทุนของมันอยู่เพียง38ล้านเท่านั้นจุดคุ้มทุนน่าจะอยู่แถวๆประมาณ100ล้านแหละคือพูดง่ายๆคือตอนนี้พี่แกโกยกำไรเป็นเท่าตัวจากต้นทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ตอนนี้อยู่ช่วงโกยกำไรแล้ว
148ล้านนี่คือโกยเน้นๆแล้วทุน38แล้วต้องเหมือนมึงเอาเงิน38ล้านมาลงและตอนนี้มึงทำเงินไปได้แบบเงินเน็ตๆออกมาน่าจะเกิน48ล้านแล้วโอ้โหกำไรเบิ้ลเท่าตัวแล้วนะเว้ย
อืม
สวยงามมากสำหรับ Weapons นะครับใครยังไม่ได้ดูก็ลองไปดูได้ยังมีอยู่ในโรงส่วนใครที่ไม่มีเวลาก็อยากมาคุยเจาะลึกกับเราเราก็มีคลิปรีวิวไว้แล้วนะครับผม อ่ะ ต่อไปโอ้โหอันนี้เป็นที่น่าเสียใจสำหรับแฟนๆของค่าย Marvel หรือ Fantastic Four First Step นั่นเอง ทุนอยู่ที่200ล้านนิดๆเขากูอ่านมาเขาบอก200ล้านบวกคือความจริงแล้วเรื่องทุนเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าที่เราหาได้ในเน็ตอะข้อมูลส่วนใหญ่มันไม่ได้เป็นทุนแท้ๆนะมันไม่ได้แบบเป๊ะๆนะคือมันเป็นค่าประมาณกันมาจุดคุ้มทุนเนี่ยน่าจะอยู่แถวๆประมาณ550ถึง600ล้านตอนนี้ทำไปได้อยู่ที่469ล้านดอลลาร์สหรัฐก็ถ้าให้พูดจริงๆก็แทบจะพูดได้เต็มปากแล้วว่าเจ๊งไปแล้วครับ500เนี่ยเท่าที่พี่ดูจำนวนการลดของอาทิตย์สัปดาห์ที่ผ่านมา500ยังเสียวๆหรือว่าจะถึงเนี่ยก็ถึง500ได้นิดๆหน่อยๆเท่านั้น
อืม
500ยังเสียวๆถือว่า Fantastic Four นี้ทำรายได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะสำหรับพี่แปลกใจเหมือนกันนะพอรู้สึกว่า Fantastic Four ภาคเนี้ยสำหรับพี่พี่โอเคสำหรับพี่พี่ถือว่าพี่ชอบนะหลายเพื่อนๆหลายคนอาจจะบอกเอ้ยผมไม่ค่อยชอบอันนู้นอย่างนี้แต่สำหรับพี่พี่โอเคแล้วพี่ถือว่าดีกว่าหนังมาเวลยุคหลังๆหลายๆเรื่องคือตั้งแต่ Thunderbolt ก็ดีดีตลอดก็เลยรู้สึกว่าสงสัยแฟนๆจะเริ่มถอดใจกันในระดับหนึ่งเพราะว่าดีกรีของ Fantastic Four นี่ก็ไม่ธรรมดา
อ่ะ
ถือว่าเป็น First Family หรือว่าเป็นหนังเป็น Tier S ของค่ายก็ได้469ตอนนี้ก็ถือว่าน่าสงสารแล้ว
เอออันนี้ ผมว่าต้องไปรอลุ้น Spider-Man ถ้า Spider-Man มันยังต่ำอีกเนี่ยผมว่าน่าเป็นห่วงละ
แต่ว่ามันก็เดี๋ยวมี Doomsday ไง
อืม
reset จักรวาล
นะ
เอาใหม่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 อะไรเงี้ยเอาใหม่รี
แต่ว่าพอมีแบบ Spider-Man ถ้า Spider-Man มันต่ำผมว่าผลกระทบมันก็ไปถึง Avenger เหมือนกันนะ
ก็เป็นไปได้โอ้โหความจริงแล้ว Avenger อ่ะเอ้ยถ้ามึงไม่ถึงพันล้านเนี่ยกูว่าลำบากนะ
อืม
ว่าลำบากมากๆนะแต่ว่าแหละ F4 เท่าที่ดูก็น่าจะเจ๊งเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็แสดงความเสียใจด้วยกับแฟนๆนะครับผมหรือว่าใครยังมีใจอยู่ก็ไปดูซ้ำได้สัก 2-3 รอบนะจ๊ะ
ช่วยเขาหน่อย
ช่วยเขาหน่อยต่อมาเปิดตัวมาแบบเงียบๆของอเมริกานะบ้านเรายังไม่เข้าอย่าง Nobody 2 ใครชอบ Nobody ภาคแรกก็อย่าลืมไปดู Nobody ภาค 2 นะภาคนี้เห็นว่าใช้ทุนอยู่ที่ประมาณ25ล้าน ตอนนี้เปิดตัวศุกร์เสาร์อาทิตย์มาของอเมริกานะ อยู่ที่14ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถือว่าโอเค แต่ว่าไม่ได้ดีนะเพราะว่าจุดคุ้มทุนเนี่ยน่าจะแถวอยู่ประมาณ60ซึ่งน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันว่าจะไปถึงหรือเปล่า
อืม ผมว่าต้องรอรายได้ทั่วโลก
ต้องรอทั่วโลกมาพี่เห็นด้วยต้องรอแบบเอาให้หมดก่อนเพราะว่าตอนนี้บางประเทศก็ยังไม่ได้เปิดตัว
อืม อย่างบ้านเราเองก็ยังไม่เข้า
บ้านเราเข้าอาทิตย์นี้นะครับเข้าบ้านเราเข้าอาทิตย์นี้ใครอยากดูก็ไปรอดูได้เลย อ่ะมาทิ้งท้ายอีกนิดนึงกับซูเปอร์แมนที่หลายคน เฝ้าหาซูเปอร์แมนตอนนี้ทำรายได้อยู่ที่594ล้านดอลลาร์สหรัฐจากทุน225จุดคุ้มทุนซูเปอร์แมนเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ610ถึง680ประมาณนี้ตีต่ำๆก็ประมาณ600ก็ได้คือความจริงมันมีสูตรอยู่เว้ยหลายๆคนเคยใช้อยู่สมัยก่อนเลยนะหลัก10ปี15ปีที่แล้วคือคูณ 2.5 จากทุน แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันใช้ไม่ค่อยได้ละ 2.5 เนี่ย สมัยนี้ถ้าจะใช้แบบนี้นะ ต้องเป็น 2.7 หรือว่า 3 เลยด้วยซ้ำถ้า 3 เนี่ยก็คือสบายแล้ว คุ้มทุนชัวร์ๆสบายสบายซูเปอร์แมนของเราก็ทำได้เกือบแตะ 600 แล้วนะสำหรับพี่ถือว่าเป็นที่น่าพอใจในระดับหนึ่ง ถ้าตีตามบัญชีเป๊ะๆจุดคุ้มทุน 610 680 เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้กำไรอาจจะเจ๊งอยู่ก็ตามแต่ว่าสำหรับแค่นี้พี่ว่าโอเคแล้ว
อ่ะ
เป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่ success ที่สุดของปีนี้ ไอ้เฮียก็เล่นสนักทุกเรื่องเลย จะไม่เรียก success ได้ไงวะ F4 นี่เขาคิดดูอะ Weapon ตบ F4 อะมันเป็นไปได้ยังไง เออ Weapon ตบ F4 แต่ก็นั่นแหละครับซูเปอร์แมนก็ถือว่าทำออกมาได้โอเค แล้วเป็นที่น่าพอใจนั่นเองนะครับอ่ะคุณต้นมีความคิดเห็นอะไรยังไงบ้าง สักหน่อยไหมกับ Box Office อาทิตย์นี้
อ่ะ กับ Box Office ทีนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นช่วงเงียบเหงาอะแล้วก็รู้สึกว่า Weapon มันมาแรงอะกระแสมันมาเรื่อยๆผมเลยมันรู้สึกว่ามันไปกินส่วนที่แบบ F4 ควรจะได้อะ
Fantastic Four บอกเมื่อกูผิดอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยแย่งกูเฉยเลย
เพราะว่าถ้าไม่มี Weapon นะ Fantastic Four เนี่ยทำเงินสูงกว่านี้
โอ้แล้วตอนนี้ Fantastic Four กูดูมาแล้วยอดรายได้อะมันเริ่มตกแล้ว มันเริ่มตกเยอะมากแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้แทบจะน้อยมากอะที่จะถึง 500 ล้าน ถึงอะก็แตะแตะ หนักปะที่ Fantastic Four กู เออ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ยังไงถ้ามีความคิดเห็นยังไงก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ
แล้วตอนนี้ช่องเรามีระบบที่ว่าสมาชิกแล้วนะครับแต่เพื่อนๆอยากเป็นกำลังใจให้กับเราก็สามารถกดให้เราได้นะครับหรือกดเป็น Super Thanks แทนก็ได้ครับ
ครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วย จะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ